สวัสดีชาวราศีแล้วก็ลัคนาธนูนะคะ ลัคนาธนูการที่ดาวเสาร์เข้าเรือนการเงินผลรายได้ของคุณผลปรากฏว่าดาวเสาร์คือดาวโทษทุกข์ดังนั้นคุณก็จะมีความทุกข์ในครัวเรือน การพลัดพรากสูญเสียของคนในครอบครัวหรือแม้แต่รายได้ของคุณก็อาจจะถูกกด แต่ด้วยคุณสมบัติของดาวเสาร์ท่านเข้าบ้านตนเองเมื่อถูกกดแล้วถ้าใครดวงดีรอสักระยะเวลาหนึ่งการเงินก็จะมากมายเกิดขึ้นตามอิทธิพลของดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวขนาดใหญ่ค่ะแต่ไม่รู้ว่าใครจะดีช่วงไหนเท่านั้นเองมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงกรรมเก่า หลักศาสนาพุทธคำว่าวาสนาหมายถึงความเคยชิน คนเราแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่แข่งวาสนาไม่ได้วาสนาอยู่ในพื้นดวงชะตานั่นแหละค่ะ วาสนาคืออยู่ในพื้นดวงชะตานะคะ ไม่ใช่ดาวจรนะคะ ดาวจรเป็นแค่เขาจะเอาของอะไรมาให้เราเท่านั้นเอง แล้วกาลเวลาดวงชะตาคือกาลเวลา กาลเวลาที่ว่าด้วยวาสนาของคนคนนั้น วาสนาของคนคนนั้นคือความเคยชิน ความเคยชินของแต่ละบุคคลดาวก็จะบ่งบอก ชินมากชินน้อยชินถาวรชินแบบรุ่งโรจน์เหมือนดาวนิดแล้วก็ตกร่วงลงมานั่นคืออิทธิพลของดาวนิด ความเคยชินแบบดาวเกษตร ไปเรื่อยๆไม่เหนื่อยไม่หยุดไม่พัก ดาวเกษตรแต่ถ้าดาวมหาจักรความเคยชินคือคุณเป็นนักต่อสู้ ถ้าดาวราชาโชคล่ะคุณก็เป็นคนที่ทำบุญมามากพอสมควรนะคะ การที่ดาวศุกร์เข้าสู่เรือนภพลาภะเรือนที่โชคดีมากเรือนหนึ่ง ตั้งแต่วันที่ แปด กันยายนจนถึงวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วดาวพุธก็เข้าอยู่ในเรือนที่สิบซึ่งเป็นเรือนโหรเก่าบอกว่าเรือนที่สิบสำคัญมากเป็นภารกิจเป็นการงานเป็นการกระทำดังนั้นการกระทำของคุณบางสิ่งบางอย่างมันจะก่อเกิดโชคลาภรายได้ช่วง ครึ่งเดือนหลังกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แยก ก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องขอคั่นด้วย บทสนทนาจากหนังสือทิศที่สิบเอ็ดเล็กน้อย คนรวยหรือคนจนอย่าเพียงดูที่เงินต้องดูที่ใจ ถ้าใจอิ่มก็รวยใจยังหิวก็จน เมื่อความหิวกระหายทะยานอยากขับดันบุคคลผู้นี้มีเท่าไหร่ได้แค่ไหนก็ไม่พอนี่คือคนที่จนแสนจน เมื่อความพอบังเกิดขึ้นที่ใจ ย่อมรู้จักเพียงพอในสิ่งที่มีอยู่ตามอัตภาพนี่คือคนรวย คนเราเกิดมาไม่ได้เอาอะไรมาตายไปไม่ได้เอาอะไรไป บัญชีรายรับรายจ่ายตลอดชีวิตของคนทุกคนเหมือนกันคือเท่าทุน ที่ต่างกันคือที่จิต คนโง่เขลาเบาปัญญาย่อมปล่อยให้ความกระหายอยากเป็นเจ้าหัวใจ ย่อมเป็นขี้ข้าเสือหิวมีชีวิตทั้งชีวิตดิ้นรนทุรนทุรายแม้ตอนตายเขาก็ไม่ได้ขนวัตถุอันใดไป คนโง่ย่อมเป็นขี้ข้าความทะยานอยากเมื่อถึงวันตายความจริงจะเปิดเผยไม่ได้เอาอะไรไปเลยสักอย่างเดียว คนที่เก่งสำหรับดิฉันคือเก่งทั้งทางโลกและเก่งทั้งทางธรรม แม้ว่าเราจะเอาสมบัติเงินทองไปด้วยไม่ได้ตอนตายแต่ตอนเป็นเราจำเป็นต้องใช้ ส่วน เก่งทางธรรมก็คือมีความเข้าใจสภาวะธรรมชาติของโลกไม่ใช่สวดมนต์เก่งนะคะ ไม่ใช่เข้าวัดเข้าวาเก่งนะคะแต่เข้าใจสภาวะสัจธรรมของชีวิตโลกเกิดแก่เจ็บตาย อย่าง โลกธรรมแปดใช่ไหมคะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญและนินทาทุกคนจะต้องเจอ คนเกิดวัน คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีคุณกำลังมีปัญหาเรื่องการเงินการทองและครอบครัวแต่ดาวศุกร์กับดาวพุธเข้ามาอยู่ในที่ดีหมายความว่าคุณจะมีโอกาสลืมตาอ้าปาก คนเกิดวันพฤหัสบดีช่วงเดือนกันยายนขอให้เร่งทำกิจเลยนะคะขอให้เร่งทำกิจมันจะมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จคนเกิดวันพุธกลางวันคนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยค่ะคุณ ช่วงดาวเสาร์เข้าบ้านตนเองคุณครุ่นคิดในเรื่องของการเงินผลรายได้แล้วก็บางท่านดวงดีก็คงจะสร้างหลักปักฐานและลงเสาเอกในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวลงธุรกิจการงานบางสิ่งบางอย่างดาวศุกร์ทักษามูละเข้ามามูละก็คือรากฐานหลักฐานคุณก็จะก่อเกิดรายได้พอสมควรนะคะก่อเกิดรายได้พอสมควรสำหรับใครที่เป็นหนุ่มโสดสาวโสดก็คง จะได้พบเจอความรักที่สดใสนำมาซึ่งความสุข คนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์คุณจะโชคดีเพราะตัวคุณเองและคนรอบข้าง คุณจะโชคดีนะคะ ถามว่าการที่ดาวพุธ เข้ามาสู่ในเรือนภพภารกิจหน้าที่ของคุณนะคะส่งเสริมให้คุณเกิดโชคเกิดคุณอยากจะซื้ออยากจะขายอยากจะขออยากจะกู้ อยากจะลงมือทำอะไรที่มันเป็นโอกาสเป็นสิ่งดีๆของชีวิตเพราะว่าความพยายามความเพียรพยายามในการที่จะ ลงเสาเอกในการสร้างชีวิตตอนนี้ท่านมาละแต่ว่าช่วง ยี่สิบสามสิงยี่สิบสาม สิงหาจนถึง สามสิบ ตุลาคม และโดยเฉพาะเดือนกันยายน คุณจะประสบโชคหลายสิ่งหลายอย่าง คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์สิ่งที่คุณเพียรพยายามในช่วงเดือนกันยายนนี้ คุณจะได้รับการเกื้อหนุน คุณจะมีชื่อเสียง แล้วก็คุณจะมีความสำเร็จในระดับที่ดีมาก เสน่ห์ของคุณจะเป็นที่หอมหวาน เรียกว่าคุณมีเสน่ห์ไปติดต่อเจรจาไปซื้อไปขายอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณบารมีของคุณในตัวของคุณจะออก หรือถ้าใครบอกว่ากำลังมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองอยู่ ขอให้ <coughs> ไปขอความช่วยเหลือจากใคร แล้วเขายังไม่ให้เดือนกันยายนเขาจะให้นะคะ โอกาสอย่างใดอย่างหนึ่งที่ที่ไม่ใช่แค่ตัวเงินอย่างเดียว บางท่านอาจจะไปหางาน บางท่านอาจจะไปติดต่อ บางท่านอาจจะขอความช่วยเหลือเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือบางท่านถ้าโชคดีมากๆ อาจจะได้เพชรได้พลอย ได้เสื้อผ้า ได้เครื่องอุปโภคบริโภคที่สวยสดงดงามแล้วก็ถูกใจ คนเกิด วันพุธราหู วันพุธราหูเนี่ยค่ะ ปัจจุบันเนี้ยดาวพุธราหู ดาวราหู ซึ่งเป็นดาวประจำตัวดาววันเกิดของคุณได้ตำแหน่งนิด ก็เรียกว่าคุณยังยุ่งวุ่นวายในการเคลียร์หนี้เคลียร์สินในการต่อสู้ปัญหาและอุปสรรคอยู่ แต่ว่าเดือนกันยายนสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำมันกำลังจะเจริญเติบโตเป็นราเป็นลาภเป็นรายได้อย่างใดอย่างหนึ่ง คนเกิดวันเสาร์วันเสาร์ดาวพุธทักษากาลี กาลีคือวิบากกรรม คือความทุกข์ทรมาน เป็นเรื่องดาวพุธคือการขีดการเขียนการเจรจาการติดต่อการประสานงาน หรือแม้แต่การเซ็นชื่อ มันมีมันเป็นสิ่งที่คุณกำลังเรียกว่ากำลังทนทุกข์อยู่ หรือกำลังมีปัญหาอยู่ แต่ว่าช่วงกันยายนดาวศุกร์ทักษาสีสีคือสิริมงคลโชคลาภชื่อเสียงบารมี ความอุดมสมบูรณ์หรือสิ่งดีดีต่างๆบนโลกใบนี้จะเข้ามาตอบแทนให้คุณได้ รู้สึกดีขึ้นในระดับที่สูงมาก คุณปรารถนาอะไรล่ะก็จะได้สิ่งนั้นสำหรับคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันอังคารดาวศุกร์ทักษะอุตสาหะอุตสาหะความเพียรพยายาม <coughs> เดือนกันยายนความพยายามของคุณบางสิ่งบางอย่าง คนหนุ่มโสดสาวโสด ความเพียรพยายามที่อยากจะให้ให้คนที่เราชอบแอบมา คนที่เราแอบชอบมารักเราหรือมาเห็นหัวเรามาเห็นคุณค่าในตัวเรา ก็จะประสบผลสำเร็จสำหรับใครที่ทำงานก็คงจะ ได้โชคได้ลาภได้สิ่งของบางท่านสมมติสมมติสมมติ ดาวศุกร์ของคุณมาจากเรือนพันธุ คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันอังคารลัคนาราศีธนู สมมุติว่าดาวเดิมของคุณดาวศุกร์อยู่ที่เรือนภพพันธุ คุณก็จะได้ลาภ จากบ้านจากรถยนต์จากสินทรัพย์ขนาดใหญ่ หรือบางคนจะได้บ้านจะได้สินทรัพย์ขนาดใหญ่ จะได้ที่ดิน จะได้อาคารบ้านเรือน หรือแม้แต่เปิดสำนักงานใหม่ คนเกิดวันอังคารมีสิทธิ์ทั้งสิ้น คนเกิดวันอาทิตย์คนเกิดวันอาทิตย์ดาวพุธทักษะสีสีคือสิริมงคลโชคลาภเงินทองเอาอะไรหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นความเจริญที่ที่ไปในทางบวกคุณกำลังมงุมมงาราอยู่ในการสร้างชีวิต เพื่อที่ให้ตัวเองจะจะได้เจริญแต่ด้วยดาวศุกร์ทักษากาลีกาลีก็คือวิบากกรรม มาจะจะเป็นตัวขัดขวางให้คุณเดินหน้าได้ลำบากดังนั้นคนเกิดวันอาทิตย์ถึงแม้ว่าจะมีโชคมีลาภมีอะไรเข้ามาก็ตามแต่ว่าปัญหามันจะเป็นสิ่งที่เราต้องแก้ไขค่ะก็เรียกว่าในบรรดาคนทั้งแปดวันคนเกิดวันอาทิตย์ค่อนข้างจะอับเฉามากกว่าเพื่อนในการที่ดาวศุกร์เข้าสู่เรือนลาภะ วิบากกรรมเข้าสู่เรือนลาภะก็เรียกว่าคุณอาจจะมีวิบากในเรื่องการเงินกับความรักหนุ่มโสดสาวโสดก็ระมัดระวังหน่อยไปจีบใครก็ดูหน่อยว่าเขามีคู่หรือยังนะคะบางคนเจ้าชู้มีคู่อยู่แล้วเขาก็บอกว่าเขาเลิกกันมั่งละเขาบอกว่าเขาไม่มีมั่งละ เขาครองตัวเป็นโสดมั่งละไอ้พวกเนี้ยจำเป็นต้องระวังเลยนะคะจำเป็นต้องระวังเลยที่จริงมีหมดแล้วล่ะ ในวัยเราคือเด็กๆเขาเริ่มชอบกันตั้งแต่เล็กๆละดังนั้นการจะหาสาวโสดหนุ่มโสดเป็นไปได้ยาก คนเกิดว่าที่ต้องระมัดระวังเรื่องของความรักกับการใช้จ่ายเงินนะคะถึงแม้ว่าเงินมันจะเข้ามากก็ตามแต่โอกาสที่จะจ่าย หรือที่ผ่านมาคุณทำงานโอ้โหหาเงินหาทองอ่ะก็ไปจ่ายซื้อความสุขให้กับตนเองบ้างก็ไม่เสียหลาย อย่างไรเสีย วาสนาคือความเคยชินเคยชินอะไรในพื้นดวงของเรา เราก็จะเคยชินสิ่งนั้นการเปลี่ยนดวง มีแต่เปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ สำหรับที่ฉันการเปลี่ยนดวงคือเปลี่ยนพฤติกรรมดาวประคือความไม่คงที่ดังนั้นถ้าคุณอยากจะสร้างดาวประให้มันคงที่คุณต้องมีความอดทนเข้ามาเกี่ยวข้องเรียกว่าคุณต้องมีขันติบารมีพอสมควร ดาวนิดคืออาการต่ำต้อยแม้ว่าสมมุติว่าเคยเป็นเศรษฐีรวยห้าสิบล้านแล้วทุกวันนี้กลายเป็นคนมีหนี้มีสินเรียกว่าลักษณะของดาวนิด คือรุ่งโรจน์ไม่นานก็เสื่อมผลดังนั้นคนที่มีดาวนิดในพื้นดวงเนี่ยค่ะ ถือว่า คุณจะเคยรุ่งโรจน์ช่วงใดช่วงหนึ่งดังนั้นเมื่อเราเรียนรู้ดวงแล้วเราจงนำดวงไปใช้ประโยชน์เปลี่ยนดวงคือเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะสวัสดีค่ะ